ห้าขั้นตอนขายอสังหาหลักล้านด้วยภาพถ่ายไม่ใช่ช่างภาพก็ถ่ายได้ ปัญหาหลักของคนขายอสังหาไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเป็นคนที่ขายมาสักพักและมันขายยากในตลาดเนี่ยมีตัวเลือกมากนะครับก็เราใช้เวลานานนะครับบางคนเนี่ยเป็นเอเจนต์ส่วนใหญ่ก็จะได้รูปนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รูปมาจากลูกค้าที่ถ่ายส่งมาให้ไม่เอเจนต์เนี่ยก็ไปถ่ายเองขอแบบจะขอเวลาเจ้าของบ้านใช่ไหมแล้วก็ไปเปิดบ้านแล้วก็ไปถ่ายนะครับจะใช้มือถือเนี่ยถ่ายเลยนะครับไม่รู้ว่าจะต้องแบบจัดยังไงด้วยนะแล้วก็เอามาลงโพสต์ขายตามเว็บตามเพจตามกลุ่มสิ่งที่ได้คือคนนะไม่สนใจรูปบ้านที่ลงขายนั่นเองนะมันเกิดจากการปกติเนี่ยผมมาเป็นช่างภาพนิตยสารอยู่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ่ายภาพพวกนิตยสาร property มาก่อนนะแล้วถ่ายพวกโรงแรมถ่ายที่พักตอนนี้ก็ยังถ่ายพวกไปทำการตลาดให้พวกที่พักคือไปถ่ายแล้วก็มาทำเพจทำลงโฆษณาออนไลน์นะครับก่อนหน้านี้ผมอะเคยลงขายบ้านตัวเองเลยนะอันนี้คือเอากรณีของตัวเองมาพูดเลยนะครับนั้นเกิดจากวิกฤตโควิดนะตอนแรกแล้วผมก็รู้สึกว่าไอ้บ้านนี้เราเราไม่ค่อยได้อยู่นะแล้วก็มันจะเป็นภาระเราก็เอาไปขายตอนแรกผมก็ไปฝากขายเนี่ยนะไปฝากขายเพราะว่าไม่มีเวลานะต้องไปทำงานใช่ไหมก็ไปฝากขายไม่มีเวลามาถ่ายเองนะก็รออยู่สามเดือนเกือบสามเดือนนะก็ไม่ได้ผลและสุดท้ายก็เลยตัดสินใจเลยว่าต้องลงมาถ่ายเองเปิดเพจเองยิงแอดเองนะครับก็เลยมีคนทักเข้ามาอย่างต่อเนื่องสุดท้ายก็ปิดการขายได้เลยรู้ว่าไอ้ทักษะเนี่ยมันสำคัญเนี่ยนะผมหรือว่าช่างภาพทั่วไปเนี่ยก็จะมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวนะพอขายเองเนี่ยจึงรู้เลยว่าไอ้การถ่ายภาพเนี่ยมันช่วยการขายมันจะต้องปรับยังไงมันถ่ายยังไงนะฮะต้องให้ความสำคัญกับรูปมากๆนะครับตามที่ได้บอกไว้วันนี้ผมจะมาบอกถึงห้าขั้นตอนในการขายอสังหาด้วยภาพถ่ายนะไม่จำเป็นนะว่าคุณจะเป็นช่างภาพหรือว่าคุณอ่ะอยากถ่ายไม่เป็นแล้วคุณไปจ้างช่างภาพมาถ่ายก็ได้นะที่สำคัญที่สุดคือคุณได้แล้วเนี่ยคุณได้รูปมาแล้วคุณจะต้องรู้วิธีต้องเรียบเรียงหรือว่าเข้าใจว่าไอ้ภาพที่ในการขายหรือว่าภาพที่จะใช้เนี่ยแบบไหนหรือว่ารู้ว่าจะใช้ภาพไหนบ้างในการเรียงลำดับในการที่จะโพสต์ขายข้อที่หนึ่งนะครับคุณจะต้องฮุกให้โดนภาพเปิดเนี่ยต้องหยุดสายตาไม่ว่าจะลงในเว็บลงในเพจลงในกลุ่มขายบ้านนะครับภาพแรกเนี่ยของคุณเนี่ยมันจะต้องโดนมันต้องโดดเด่นให้มากที่สุดนะสองนะครับคุณต้องขายด้วยอารมณ์นะครับคนเราเนี่ยจะซื้อด้วยอารมณ์แล้วก็หาเหตุผลเนี่ยมา support การซื้อนะครับถ้าภาพที่ลงขายเนี่ยไม่สามารถไปเล่นกับอารมณ์ลูกค้าได้นะก็จะขายยากนะครับแม้จะถ่ายที่เดียวกันนะแต่อารมณ์ของภาพเนี่ยเอาออกมาเนี่ยต่างกันคนดูก็จะรู้สึกต่างกันทันทีนะจริงแล้วเนี่ยเราจะเอาภาพอะไรมาลงเนี่ยไม่ได้นะครับให้ลองหาภาพบ้านแล้วก็ ถามตัวเองดูว่ารู้สึกอย่างไรกับภาพนั้นนะถ้าเราจะวิเคราะห์การใช้ภาพในการขายอสังหาได้มากขึ้นนะครับสามก็คือทำให้เขาต้องการมากๆการใช้ภาพในการขายออนไลน์เนี่ยปกติคนอ่ะอยากได้บ้านต้องเห็นภาพมาก่อนนะครับว่าอยากได้บ้านแบบไหนบ้านภาพเนี่ย บ้านในฝันเนี่ยของเขาเป็นแบบไหนนะครับ อย่างเช่นพวกแบบบ้านมินิมอลนะครับ หรือแบบบ้านทันสมัยนะครับนะให้ลองดูตามเพจรีวิวที่พัก ลองดูตามเพจรีวิวที่พักก็ได้นะครับ ว่าภาพเปิดเนี่ยภาพคุกเนี่ยมันต้องโดนนะ ภาพมันต้องสวยเรียงเป็นอัลบั้มแบบไหน คนดูก็อยากไปพัก เขาก็จะแท็กเพื่อนแชร์และบอกต่อนะเพียงเป็นหลังๆหรือว่าเป็นคอนโดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้นะ ลูกค้าก็จะวิ่งมาหาคุณเอง เพราะว่าจากภาพที่ถ่ายลงไปเนี่ยใช้ให้ใช้ สามถึงห้า รูปแรกนะครับ ต้องโดนแล้วก็สอดคล้องและสวยคมชัดนะครับ และการถ่ายเนี่ยไม่ต้องเห็นทั้งหมดก็ได้นะ บางคนนี่เห็นเต็มบ้านเลยนะ เห็นของเต็มบ้านเลยนะ อันนี้คือไม่จำเป็นนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ให้ไปเล่นที่อารมณ์ของภาพแทนนะครับ เช่นพวกพ็อปต่างๆ หรือว่ามุมเตียงนะครับ หรือว่าโคมไฟอะไรอย่างเงี้ย ให้มีมุมเจาะแบบนี้บ้างนะครับ สี่ห้า ภาพเนี่ย ภาพพวกนี้ก็จะเรียกอารมณ์ได้ดี เวลาเอาเราเอาภาพคุกกับภาพตัวเนี้ยมาประกอบกันนะครับ สี่นะ ให้ขายบรรยากาศด้วยแสงนะครับ ช่างภาพเนี่ยปกติเขาจะรู้ดีอยู่แล้วว่าไอ้ถ่ายตอนแสงตอนไหนเนี่ยถึงจะสวย การเลือกแสงหรือว่าการถ่ายเนี่ยแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะ ตอนเช้าหรือว่าแสงตอนสายๆเนี่ยประมาณแปดโมงถึงสิบโมงนะครับ แสงเนี่ยจะสวยนุ่มนะ ให้บรรยากาศอบอุ่นของภาพนะ แสงช่วงเย็นนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยมันจะก็จะเริ่มเข้มแล้ว พอมันเริ่มเข้มเวลาเราเปิดไฟในบ้านหรือว่าในคอนโดเนี่ยนะ เวลาที่เราถ่ายบริเวณรอบนอกด้วยนะ มันก็จะไปตัดกับท้องฟ้านะครับ มันก็จะทำให้บ้านของเราหรือว่าที่เราถ่ายเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมา ถ้าคุณมีเวลานะครับ แนะนำให้สามารถที่แบบถ่ายในสองช่วงเวลาช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ เพราะถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะขายได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อยากให้พยายามคือแบบว่าหาเวลาในการถ่ายให้ได้สักสองทั้งสองช่วงเวลาในการถ่ายข้อห้านะครับ ถ้าคิดไม่ออกให้คิดถึงพวกนิตยสารบ้านต่างๆ หนังสือบ้านต่างๆนะครับ หรือไม่ก็หาไอเดียจากพวกแบบ Pinterest ในการถ่ายนะครับ วิธีการถ่ายเนี่ยมันก็จะมีภาพนะครับ องค์รวมองค์ประกอบรวมๆนะครับ เช่นเห็นพวกเตียงนะครับ หรือว่าบริเวณบ้านห้องครัวเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะ แล้วก็อีกมุมก็คือการถ่ายเจาะมุมต่างๆนะครับ รู้เลยว่าภาพของคุณเนี่ยมันจะต้องฮุกให้โดนสวยและโดนใจนี้นะครับเป็น ห้า ขั้นตอนที่คนขายอสังหาเนี่ยจะเริ่มถ่ายภาพเป็นนะครับ ก็คือสรุปเลยนะครับ คือ หนึ่ง เลยภาพคุกเนี่ยคุณต้องโดนนะ มันต้องโดนสายตา คือขายด้วยอารมณ์นะครับ ทำให้เขารู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมในภาพนะครับ ข้อสามคือทำให้เขาเห็นแล้วเนี่ยเขาต้องการนะ อยากจะแบบบอกเพื่อนแชร์เพื่อนนะ บอกต่อหรือว่าแชร์เก็บไว้เองนะครับ ก็คือสี่ก็ขายบรรยากาศด้วยแสงนะครับในการถ่าย ห้าก็คือหาไอเดียจากพวกนิตยสารบ้านหรือว่าพวก Pinterest นะครับ หามุมต่างๆแล้วเราเอามาลองทดลองถ่ายนะครับ หวังว่านะครับการแบ่งปันในการจะช่วยในการขายอสังหาของคุณเนี่ยได้มากขึ้นหรือว่าเวลาในการที่จะทำให้อสังหาของคุณเนี่ยมันขายได้เร็วขึ้นนะครับ พบกันใหม่นะครับในเทคนิคต่อไปว่าไอ้ภาพคู่แบบไหนเนี่ยจะโดนใจหรือวางลำดับภาพยังไงคนถึงจะชอบดูนะครับ แล้วก็พบกันในครั้งต่อไปในครั้งนี้ก็สวัสดีนะครับ